ข้าวมะลิ105หว่านนาปัง ก็ออกรวงเหรอครับ เรามาดูกันครับ นี่คือมะลิ105นะครับ ที่หว่านนาปัง ในช่วงมกรานะครับ ออกรวงในช่วงเมษา เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวครับ เนื่องจากมะลิ105เป็นข้าวไวแสง ก็คือเป็น ช่วงแสง ต้อง มีความเหมาะสมในการเพาะปลูกก็คือหว่านนาปีมิถุนาเกี่ยวพฤศจิกายนนั่นเอง ข้าวมะลิ105ฮะ หว่าน3กิโลกรัม ก็จะเก็บเกี่ยวนวดแล้วก็ได้10กิโลกรัม สวัสดีครับผมกอล์ฟอานนท์ฮะวันนี้ครับเรามาติดตามข้าวหอมมะลิที่หว่าน นะครับ นาปรังว่าจะออกรวงเกี่ยวไหมนะฮะ ได้เก็บเกี่ยวครับผมได้เกี่ยวฮะ เนื่องจากข้าวน้ำท่วมพันธุ์ข้าวนั้นตายหมดนะครับไม่เหลือแต่เรายังสามารถที่จะ หาเมล็ดพันธุ์ข้าว ปัดยุ้งฉางไม่มากนักกิโล2กิโลมาหว่านเพื่อให้ได้พันธุ์ข้าว แล้วก็ ปักดำหรือเกี่ยว แบบทำพันธุ์ข้าว ดึงเมล็ดพันธุ์ปลาพลออกแล้วก็นวดนั่นเองครับจะได้พันธุ์ข้าวหว่านนาปี ปีที่จะมานี้ฮะ พิสูจน์แล้วนะครับผม เรารู้ช่วงแสงครับ ก็คือให้ข้าวนั้นออกรวงก่อนวัน วสันตฤดู ก่อนที่เข้าฤดูร้อนนั่นเอง ช่วงแสงยังพอครับ ข้าวจะออกรวงข้าวไวแสงมะลิ105กข6ข้าวไรเบอรี่ข้าวหอมนิลนะครับ ทำได้ฮะ ข้าวนาปีสามารถหว่านนาปรังได้เนื่องจากช่วงแสง ยังพอให้ออกรวงอยู่ วันนี้ ข้างหลังผมคือ ข้าวนาปัง ได้อายุ4เดือนก็เกี่ยว3เดือนก็ออกรวง มะลิ105เหลือเพราะอะไรครับ นกไม่ลง ว่ายังมีข้าวนาปรัง นกก็ลงกับนาปัง สำหรับ ข้าวกข6นกลงหมดครับไม่เหลือออกรวงก่อนเพื่อน สำหรับมะลิ105เราสามารถทำให้ออกรวงได้ รวงใหญ่ครับ แต่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ข้าว ไม่แข็งแรงนะครับเป็นพันธุ์อ่อนนุ่ม จึงอ่อนแอต่อการแช่น้ำก็เลย โดนน้ำ นะครับ ทำให้ตายสำหรับข้าวนาปัง แข็งแรงครับใส่น้ำไปไม่ตายนะครับสำหรับ ไถและหว่าน ก็จะได้แค่นี้ก็ได้เกี่ยวครับวันนี้พิสูจน์แล้วนะครับ รวงก็200เมล็ดครับ ถ้านาปีเราทำได้500กิโลกรัมต่อไร่ อันนี้ก็จะเหลือ300กิโลกรัมต่อไร่นะ แต่อย่างไรก็ตาม เราได้ข้าวครับ ถ้าข้าวไม่พอกิน ก็ทำนาปังได้ แต่ต้องทำให้รู้ช่วงแสง ก็จะได้เก็บเกี่ยวมะลิ105ครับ ผมกอล์ฟอานนท์ฮะ ทำให้ผู้เฒ่าผู้แก่เห็น แล้วเขาจะเปลี่ยนใจ เชื่อเราไหมนะ สวัสดีครับ